เออมันโดดวิ่งลงเขาไป
กูจะเป็นต้องเก็บหมดไหมเนี่ย
เก็บไปเก็บให้หมดเลยนี่ยังไม่ออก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 
อยู่ในเขาอะแหละ
เบสไปส่องไปเบส
ชื่ออะไรวะไปให้มันโดนยิงคนหนึ่งดิ <laughs> ไปให้มันยิงคนหนึ่ง
คนนั้นต้องไม่ใช่กูเว้ย
เอาชื่อเอาชื่อ
มานี่มานี่เดี๋ยวไปให้มันยิงเองอะเก็บของไว้ มาเก็บของอะ
มันไม่
โดนแล้วโดนแล้วอุ้ยสัตว์ไฟ
เนี่ย
VS ยิงกู
อะไร
ไอ้บาสศูนย์ศูนย์น่ะเนี่ย
ไอชุดฟาร์มมาวะ
เสียงอยู่ข้างบนหัวพวกมึงอะ
ตรงนี้แหละข้างหน้ากูเนี่ย
เนี่ยกูเห็นไฟแลบออกมาเนี่ย
กูก็เห็นเมื่อกี้
เออต่อหน้าใครเลยวะน่ะหน้าไอเน็ตอะตรงไอเน็ตเลย
แต่กูได้ยินเสียงมัน
เออ มึงก็ต้องขึ้นมา
ออกไปแล้วนะไอ้บาสศูนย์ศูนย์นะ
เนี่ย VS ฝั่งเซฟยิงมา
ฮัลโหลใครเก็บกระเป๋าไปเมื่อกี้